ในคลิปนี้ผมมาช่วยพี่หวาน 4GaNZe ด้วยการแปลงร่างเป็นทวิตตี้จาก The Looney Tunes นะผมนะหรือว่านกน้อยตัวเหลืองๆอ่ะทุกคนคือมันเป็นนกน้อยแบบว่านกน้อยแบบน่ารักมากๆที่มันอยู่ในกรงที่ชอบโดนแมวดำๆแกล้งอ่ะทุกคนนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาช่วยพี่หวานนะครับแบบว่ามาช่วยแบบไม่รู้มาช่วยหรือมาแกล้งก็ไปดูคลิปเอาเองนะครับทุกคนมาเต้นมาเร็วถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุก ท่านนะขอต้อนรับสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม
ฟิ ว
minecraft เอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูคือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าทุกคนเห็นข้างหลังเราไหม
ขอฟิ ว เอ้ยตื่นเร็ว <laughs> เล่นละคร
นี่ก็คือหมู่บ้านนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งหวานเกิดมาปุ๊บหวานก็เจอเลยทุกคนโอ้โหแบบเราโคตรโชคดีอ่ะ
เล่นละคร คือในวันนี้ทุกคนผมจะมาแกล้งพี่หวานนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่แบบว่าจะมาเปิดคลิปหวานแอบไปส่องอยู่ตรงนู้น
ด้วยการแปลร่างเป็นทวิตตี้นั่นเองทวิตตี้คือมันมาจาก The Looney Tunes นะครับ
ทุกคน มันเหมือนมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ก็คือเป็นนกอ่ะเป็นนกน้อยๆครับแต่รู้สึกว่าที่ผมแปลร่างมันจะไม่น้อยแฮะ
เหมือนปราสาทแบบเก่าแก่ดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยทุกคนโอ้โหชื่อแบบ มันดูขลังมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะ
คือมันเหมือนเป็นนกยักษ์เลยทุกคนตัวเท่าคนแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร
ซึ่งตอนนี้นะว่าจะหาบ้านที่มันมีของก่อนนะแล้วเราค่อยแบบว่าออกเดินทางกันทุกคนตอนนี้เราต้องหาอาหารก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าหงก่อนละกันทุกคน ทวิตตี้คือมันจะเป็นคู่ปรับกับไอ้แมวดำๆมาที่มันชอบกินใช่ปะ
อ๋อมันแล้วบ้านที่มันมีของอยู่ตรงไหนอะทุกคนเดี๋ยวขอหาอาหารก่อน
ทวิตตี้มันชอบกินอะไรอ่ะมันชอบกินพวกเมล็ด
จึบ จึบจึบบ้านที่มีของอยู่ตรงไหน
ข้าวว่าเป็นไก่อ่ะเป็นน
เพราะหวานขี้เกียจไปตัดไม้หาของอะไรเนี่ยทุกคนแล้วพวกแครอทมาอยู่ไหนวะเนี่ย
กชอบกินเมล็ดข้าวนี่เดี๋ยวผมจะโยนเมล็ดข้าวให้หวานแล้วกัน
อันไหนแครอทอันนี้มันข้าวนี่หว่าข้าวมันกินไม่ได้ทุกคน
นี่โยนเมล็ดข้าวโยนเมล็ดข้าวให้หวาน
แครอทอันนี้เปล่าวะอันนี้ไม่ใช่แครอท
นี่อารมณ์แบบว่านกกำลังจะมาจ้านกกำลังจะมาจ้า
อันนี้ก็ไม่ใช่แครอทอันนี้มันกินไม่ได้ป่าวะไอ้บีทรูทเนี่ยทุกคนมันกินได้ไหมมันต้องไปทำซุปอย่างเดียวปะ
นี่ครับ นกกำลังจะมาจ้า
เฮ้ยช่างมันเถอะทุกคนแล้วทำไมข้าวมันเยอะจังวะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้ดอกไม้หวานนะครับทวิตตี้ตัวสีเหลืองใช่ไหมเราจะให้ดอก sunflower ดีไหม
ไหนงั้นหวานว่าไอ้บ้านที่มันมีของน่าจะไม่มีแล้วแหละทุกคนเพราะว่าหวานดูรอบๆมันไม่มีอ่ะเดี๋ยวขอหาอาหารตรงนี้ก่อนละกัน
ผมจะให้ดอกแดนดีไลออนละกันเพราะว่าทวิตเตอร์ตัวสีเหลืองนะครับ
ยึบยึบยึบเอาไปเยอะๆเลยนี่
นี่ไง เอาไปเลย
ไหนดูซิว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวหวานขอลองหาดูนะ
เอาไป เอาไป
ปึ๊บปึ๊บข้างล่างอ๋อมันมีข้างล่างด้วยนี่นางั้นเราก็ต้องลงไปหาข้างล่างด้วยทุกคน
เอาไปเอาไปเอาไป เอา เธอดีละแกจะลงโทษเธอ
เอ้ยนั่นไงต้องไปอันนั้นแน่ๆเลยจะไปทางไหนเนี่ยทางนี้แล้วกัน
ไม่เอาดอกแดนดีไลออนของฉันเลย
จึ๊บ จึ๊บโอ้เหมือนจะเป็นแบบบ้านแบบของชาวประมงนะทุกคนเอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเอาไป
ดอกไม้มาจากไหนอ่ะเหมือนตกลงมาจากฟ้าเลยทุกคน
สีเหลืองด้วย
ช่างมันเถอะเอ้ยนี่ไงบ้านที่มันมีของทุกคนอยู่นี่ไง
นี่ครับหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับจาก
โอ้
ดาบพิฆาตอสูรนะครับหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับ
ดาบเทพ แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเก็บมาก่อนทุกคนโอ้ทุกคนของดีหมดเลยวะ
เดี๋ยวจะอุดทำไมนี่มันเป็นคลิปช่วย
ของดีหมดเลยนี่หว่าทุกคนโอ้มีชุดเกี่ราะอันนี้คืออะไรอ่ะ
น คลิปช่วยเราก็ต้องเปิดทางนะครับ
มันคืออะไรวะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปดูทุกคนแล้วก็มีอันนี้อ๋อหวานจำได้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราบินได้ทุกคนใช่หรือเปล่าวะขอดูก่อน้
กล้วยนี่สามารถปลาได
ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่วะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ๊ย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 จะตาย
เดินมาจนเอง
อะไรอ่ะเหมือนกล้วยเลยทุกคน
เดินมาจนเองนะ
หรือว่าไม่ใช่กล้วยวะมันเหมือนแบบว่า
กล้วยนี่มันกินอะไรอ่ะมันชอบกิน glowstone dust ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรวะ จานดาวเทียมไม่ใช่มันคืออะไรวะไอ้ที่มันแบบขว้างให้หมาไปไล่เอาอ่ะทุกคน
คือมันจะเหมือน มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบเราต้องป้อนอาหารมันอ่ะ
ดาวกระจายเหรอไม่ใช่มันคืออะไรวะทุกคนก็ เออจานร่อนน่ะทุกคนเหมือนจานร่อน
ว้าว
อุ้ย
ว้า
อะไรอ่ะอุ้ย
วเราจะให้ของที่เป็นสีเหลืองแล้วกัน
อุ้ยใครอะใครเอาอะไรให้เราเนี่ยอะไรเนี่ย
จะให้ของที่มันเป็นสีเหลืองนะครับ
กล้วยบานาน่าเพชรอ๋อมันคือสัตว์เลี้ยงที่เป็นกล้วยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่สีเหลืองอะไรหรือว่ามีคนมาแกล้งเรา
เอ้ยผมจะทำให้มันแบบเหมือนสงกรานต์นะทุกคนผมจะทำให้มันเป็นสงกรานต์ด้วย
ใครที่แกล้งฉันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ทุกคนว่ามันต้องมีคนแกล้งกว่านี้
นี่เราจะแบบหยอกล้อนิดหน่อย
อุ้ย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 น้ำอุ้ยน้ำอุ้ยอุ้ยหนีก่อนปึ๊บ
นี่ครับสงกรานต์ครับวันนี
อุ้ยเราอยู่ตรงนี้เราจะปลอด้ภัย
เป็นวันสงกรานต์
อยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัยอุ้ยงั้นเราก็ต้องขุดออกทางหลังสินะ
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นทวิตตี้เลยละกัน
อย่าทำอะไรฉันเลยอุ้ยปลอดภัยหนีดีกว่าตรงนั้นใช่ไหมทุกคนที่หวานบอกว่ามีปราสาทเดี๋ยวหวานขอไปก่อนแล้วกันตอนนี้มีแบบว่าดาบเทพแล้วเดี๋ยวหวานขอใส่นี่มีรองเท้าเทพแล้วทุกคน
เธอ
งั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่าไอเนี่ยเธอใคร ทวิตตี้
<laughs> แอบแอบแอบ
คืออะไรอ่ะเหมือนคิตตี้หรือเปล่าทุกคน
แอบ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 
ทวิตตี้นี่คืออะไรวะเธอไหนอะแกเป็นใครเนี่ย
อยากกินเมล็ด
นั่นไงปราสาท แล้วใครมาเรียกเราไว้เนี่ยอยากกินเมล็ดข้าวใครวะทวิตตี้นี่ใครวะ
ข้าว นี่
อยากกินเมล็ดข้าว
ส่งเสียงนกส่งเสียงนก
อยากกินก็ไปหากินสิมาบอกฉันทำไมเนี่ย
ส่งเสียงนกส่งเสียงนก
ใครวะทุกคนหรือว่าจะมีคนมาปั่นเรามีคนมาแกล้งเราหรือเปล่า
ตาถั่วแล้วป่ะเนี่ย
ฝันไม่เห็นมีใครเอ้ยตกใจหมดอุ้ยใครอะตัวเหลืองอ่อยเลยทุกคนอุ้ย เสียงเหมือนเป็ดเลยเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อฉันจำได้แล้ว นกทวิตตี้อ๋อเธอนี่เองอ๋อเธอหิวเหรอเมล็ดเออเนี่ยฉันมีเมล็ดข้าวอยู่ฉันให้เมล็ดข้าวไปแล้วนะอยู่ตรงนั้น
ขอบคุณนะ
โอ้อันนี้ฉันก็มีข้าวด้วยขอบคุณนะไม่เป็นไรเธอกินไปเลยจริงๆเขาไม่ใช่เป็ดไม่ใช่ไก่นะทุกคนเขาคือนก
นี่ครับกิน กิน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 
แบบความจริงเขานกตัวเล็กตัวเล็กมากทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะโตเต็มวัยแล้วมั้งมันก็
<laughs> มาเล่นสงกรานต์กันไหม
ไม่อาจรู้เหมือนกัน แต่ก็นั่นนะทุกคนช่างมันเถอะมาเล่นสงกรานต์กันไหมสงกรานต์เหรออ๋อทุกคนว่ะลืมไปเลยว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์แต่ว่ามันไม่มีใครเขาเล่นกันนะสิ เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่ามันเป็นโควิดเธออย่ามาใกล้ฉันโอ้โหทุกคน อาจะเล่นอย่างเดียวเลยได้
<laughs>
เธอคิดว่าเธอเจ๋งมากหรือไงฮะ
ฉันรู้สึ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่จมน้ำไปซะนี่แน่เปียกไปซะนี
กเจ็บคอ จังเลย
่ ฉันรู้สึกเจ็บคอจังเลยอ่ะเป็นเพราะกินเมล็ดข้าวหรือเปล่างั้นกินน้ำลงอ่ะกินน้ำหน่อยแล้วกันอ่ะฉันเอาให้
<laughs> ฉันไอด้วย
กินน้ำไปหน่อยกินน้ำหน่อยแล้วกันฉันไอด้วยอ่ะอ้าว
รู้สึก เมล็ดข้าวไม่มี
เจ็บคอแล้วก็มีไอ
รสชาติ
หรือว่า โควิดก็เหรออย่ามาใกล้ฉันนะไม่ฉันรู้สึกเมล็ดข้าวไม่มีรสชาติอ้าวทุกคน
<laughs>
ใช่เลยไม่รับรู้รสชาติเจ็บคอแถมมีไอโอ้ใช่เลยทุกคนอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉัน
ไม่
ไม่
ฉันแค่ลิ้น
ไม่ อะไรอย่ามาใกล้เกิน 3 เมตรเลยนะ
ไม่ดี ฉันแค่ลิ้นไม่ดี
ฉันแค่ลิ้นไม่ดีฉันเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เชื่อได้หรือเปล่าเธออย่าเพิ่งมาใกล้ฉันนะฉันยังไม่ไว้วางใจเธอสักเท่าไหร่
จะให้ฉันตรวจยังไง
จะให้ฉันตรวจยังไงเธอมี ATK หรือเปล่าล่ะเธอตรวจ ATK ได้ไหมแบบมีที่ตรวจหรือเปล่าหรือว่ายังไงฉันก็ไม่รู้นะสินอกจากตรวจ ATK ฉันก็ไม่รู้แล้วว่าต้องตรวจยังไงอ่ะไม่มี
<laughs> ไม่มี นกติดโควิดได้ด้วยเหรอ
งั้นก็เราก็ต้องอยู่ห่างๆกันไว้แล้วแหละนะทุกคนนกติดโควิดได้ด้วยเหรอมันอาจจะไม่ใช่โควิดแต่มันอาจจะเป็นไข้หวัดนกไงคนสามารถติดได้นะเพราะฉะนั้นมันน่ากลัว
ก็ไอหวานนกคือแบบ
ทุกคนเราขอล้างตัวก่อนแล้วกัน
คือรักษามันได้เลยนะทุกคน
ชึบ เฮ้ยแล้วเธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยทวิตตี้เนี่ยเธอมาจากไหนเนี่ยฮะเธอต้องมีเพื่อนแบบประมาณ 4 5 6 7 8 9 10 คนไม่ใช่เหรอ
ฉันหนีออกมาจากบ้านคุณยายแมวมันไล่
ทำไมเธอถึงมาอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ย ฉันหนีออกมาจากบ้านคุณยาย
กัด ฉัน
แล้วหนีทำไมอ่ะทำไมถึงหนีมาคุณยายเป็นคนใจดีมากไม่ใช่เหรอแมวมันไล่กัดฉันอ๋อก็คือตัวนั้นเขาแบบว่า
ฉันเอาไวโอลีนมาด้วยนะ
ไล่แกล้งนายเยอะเกินไปใช่ไหมอ๋อฉันเข้าใจไม่เป็นไรฉันเข้าใจนาย
ฟังไหม
ฉันเอาไวโอลีนมาด้วยนะฟังไหมก็ได้นะถือว่าแบบฟังเพลินๆเพราะฉันกำลังหาของเอาชีวิตรอดอยู่นะ
ดีครับผมจะบรรเลงเพลงที่เพราะที่สุดในโลกนะครับ
มาทุกคนตอนนี้ก็ตัดไม้นะคะเดี๋ยวเราไปคราฟไม้กันโอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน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  หยุดก่อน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 โอ้คือฉันจะบอกว่าเสียงไวโอลินที่เธอเล่นแม่งน่าหดหู่กว่าชีวิตฉันที่มาเอาชีวิตรอดคนเดียวซะอีกโอ้ยเสียงแบบตื้อเดื้อดื้อโอ้เพราะไหมโอ้เธอยังจะกล้าถามอีกเหรอ
เพราะไหม ได้แชมป์ โลกด้วย
กล้าถามอีกเหรอว่าเพราะไหมโอ้ไม่น่าถามเลยอะ
<laughs>
ได้แชมป์โลกด้วยโอ้ขนาดนั้นเลยไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่าจะได้ถึงแชมป์โลกเนี่ยแต่ก็โอเคที่อะไรอะเต่าเหรอ
เอาของเล่น เอาของเล่นมาด้วย
อ๋อมันเป็นของเล่นของเธอเหรอเอาของเล่นมาด้วยใช่เหรอน้องน่ารักจังขอจับได้ไหม จับเฮ้ยเสียงอะไรอะ
<laughs>
อ้าว อ้าว What the fuck
ชิบหายแล้ว
อะไรอะทุกคน
ใคร
ชิบหายละ
แมวแกล้งเอาระเบิดมาใส่ไว้แน่ๆ
เอ้า อะไรอะไหนว่าของเล่น แมวแกล้งเอาระเบิดมาใส่ไว้แน่ๆโอ้ทุกคนเราโดนระเบิดตายเลยอะเมื่อกี้
<laughs>
ทวิตตี้เธออยู่ไหนเนี่ยเธอมารับผิดชอบฉันเดี๋ยวนี้เลยนะทวิตตี้ โอ้ยตกใจหมดใครเนี่ย
ฉันอาย
อ๋อทวิตตี้
ฉันไม่ม
ฉันอายอายทำไมอ่ะเธอออกจะน่ารักไม่ใช่เหรอตะมูตะมีเพราะเธอคือนกน่ารัก
ีหน้า มา <laughs>
ไง
ฉันทำร้ายเธอ
จะอายไปทำไมแล้ว
ฉันจะใส่นี่ครอบ
ฉัน ทำร้ายเธอ ไม่เป็นไรหรอกถือว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วกันเพราะว่าจะแมวแกล้งใช่ไหมล่ะ
<laughs>
จะใส่นี่ครอบหัวไว้อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆฉันก็เลี้ยงแมวนะเพราะว่าจริงๆฉันก็เลี้ยงแมวนะแมวฉันน่ารักมากๆเลยแหละ
แมวเธอ แมวเธอชื่ออะไร
แมวเธอชื่ออะไรแมวฉันชื่ออะไรงั้นเหรอจะให้นายเดาแล้วกันนายคิดว่าแมวฉันชื่ออะไรฉันให้นายเดาดู
อ่า
ซึ่งเป็นแมวที่น่ารักมากน้องตัวสีขาวแล้วก็สีแบบส้มแล้วก็แบบสีเทาๆนิดหน่อยหน้าโง่ฮะ
<laughs>
นายด่าแมวใช่เหรอฮะนี่เธอด่าแมวใช่เหรอทวิตตี้
ฉันเกลียดแมว
เธอด่าแมวฉันหรือฉันเกลียดแมวไม่แต่แมวตัวนี้มันไม่ดื้อไม่ซนเลยนะมันไม่แกล้งใครด้วยมันเป็นแมวที่น่ารักน่ารัก
มันเพิ่งเกิด
มันไม่แกล้งใครเลยมันไม่ใช่แบบแมวดำที่มันแกล้งนายแต่ละวันอะ
หรือเป็นแมว
มันเพิ่งเกิดหรือเป็นแมวหุ่นยนต์มันเพิ่งเกิดอะมันแมวหุ่นยนต์ด้วยเหรอมันมีด้วยเหรอแมวหุ่นยนต์เนี่ย
ก็แมวมันชอบแกล้ง
มันถ้าแมวหุ่นยนต์มันจะไม่อันตรายแบบ สุดขั้นสุดฤทธิ์เลยเหรอก็แมวมันชอบแกล้งไม่มันอาจจะไม่ได้เป็นทุกตัวก็ได้ตัวที่มันชอบแกล้งนายมันอาจจะเป็นตัวที่ไม่ดีไง
นะ โหกดผิดทุกคน
แต่แมวฉันเป็นแมวดี
สรุปมันชื่ออะไร
มันน้องน่ารักทุกคนสรุปมันชื่ออะไร แมวของฉันชื่อโมจิยังไงล่ะน้องน่ารักมากเลยซึ่งฉันจะบอกให้นะชื่อแมวของฉันได้มาจากน้องๆ
ชื่
FC ยังไงล่ะพวกฉันทำช่อง
อน่ากินมาก
YouTube อ่ะแล้วก็มีน้องๆ FC มาตั้งชื่อให้ชื่อแบบน่ารักมากเลยชื่อน่ากินมากฮะถึงน้องจะชื่อน่ากินก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อาหารที่จะเอามากินนะ
<laughs> พอแล้วแป๊บนึงพอแล้วแป๊บนึง
ก็นั่นแหละ หวานหวานอร่อยอร่อย
ฉั
แล้วเธอจะกลับบ้านไหมอ่ะคุณยายจะต้องเป็นห่วงเธอแน่ๆเลยเธอหนีออกมาจากบ้านเนี่ยฉันเพิ่งไปกินแมวมาอ่ะฮะ
นเพิ่งไปกิน แมวมา <laughs>
กินแมวมาอ่ะฮะแต่แมวมันตัวใหญ่มากเลยนะเธอเป็นแค่นกไม่ใช่เหรอเธอกินแมวได้ไงแล้วแมวนี่แมวตัวไหนเนี่ยฮะเธอกินแมวจริงเหรอบ้ากินได้ไงกินไม่ได้สิอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะมันอันที่ใส่รูปภาพมันอันไหนแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ คืออะไรเหรอ อะไรอ่ะรูปเหรอกรอบรูปหรืออะไร
แป๊บนึงนะทุกคนผมหานี่แป๊บ
ฮะทวิตตี้เธอจะกลับบ้านตอนไหนเพราะเดี๋ยวสักแป๊บฉันจะต้องไปแล้วอ่ะฉันว่าจะมาเอาชีวิตรอดแล้วก็
แป๊บ
ไปทำแบบ
หารูป
ไปทำฟาร์มทำบ้านอะไรงี้มั้ง
แมวอยู่
แป๊บหารูปแมวอยู่มาทุกคนเดี๋ยวพอเราแบบว่าจากกันกับทวิตตี้นะเดี๋ยวหวานมีแผนว่าหวานจะไปลงเหมืองแล้วก็สร้างบ้านอะไรงี้ทุกคน
นี่ ลองกดดู
นี่ลองกดดู เขาให้เรากดดูเหรอกดอันนี้เนี่ยนะ yes แล้วก็ฮะ เดี๋ยวอะไรเนี่ยแมวที่นายบอกว่านายไปกินแมวที่นายบอกว่านายไปกินมาคือแมวฉันนี่นะทวิตตี้นายกินแมวฉันเหรอทวิตตี้กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะทวิตตี้กลับมา
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนอยากให้แปลงร่างเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับกดไลค์ด้วยทุกคนกินนะครับ
แมวฉัน